ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาซั่วอึ่ง FC ขอมา แต่ว่ามื้อนี้บ่มีอึ่งไข่พี่น้อง แต่อึ่งเผาผู้ ขังไว้หลายมื้อสิจ่อยแล้ว โอ้ มามามาพี่น้อง ฮ้อนๆ อยู่นี่ ใส่บักนาวใส่ เอ้า บักนาวก็โตนลงก่อนแล้ว บักนาวใส่ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็สิเป็นหอมรวม แล้วก็พริกซอย เสียงรถเสียงลา พริกป่น ข้าวคั่ว ผงชูรส น้ำปลา เฒ่าแม่ลาวใส่ตอนที่ต้มแล้วพี่น้อง ซั่วสดแซ่บๆ มื้อนี้ โอ้ มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง ง่ายๆ บ้านๆ สูตรอ้ายเซียง มากินข้าวป่าข้าวดงกัน ยุงหลายพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการ กะมื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง ซั่วอึ่ง FC ขอมา อึ่งขังจนจ่อยแล้วล่ะ งวดนี้บ่มีไข่พี่น้อง ผิดหวังนิดหน่อย แต่ว่ามีแต่อึ่งผู้มันๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้อง เพีย เพีย มาเลยพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน บรรยากาศธรรมชาติคือเก่าพี่น้อง ข้างหลัง วิธีซั่วกะบ้านๆ ง่ายๆ สูตรอ้ายเซียง มื้อนี้บ่มีขี้พี่น้อง ขังจนจ่อยแล้ว ขังบ่แม่นอันอาทิตย์กว่าแล้วบ่ มาเลยพี่น้อง แซ่บๆ อ้ายเซียงเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์คือเก่าหั่นล่ะ ตัวบ่ใหญ่พี่น้อง พอดีกิน อึ่งแม่นลงไข่ไปแล้ว <laughs> เหลือแต่อึ่งผู้ โอ้ ยุงกัด โอ้ ยายต้มใส่หยังน้อ น้ำคือแซ่บแท้น้อ <laughs> กัดแล้ว หนังท้อง ขี้มันก็บ่มีพี่น้อง คันใส่พริกป่นหลายกว่านี้ก็สิจั๊วะจ๊าดกว่านี้พี่น้อง กับแกล้ม มันนั่นนี่ ยุงนี่ ยุงกัดได้นี่พี่น้อง มันคือนี่ฝน ถามว่าตกแฮงบ่ ฝนตกบ่แฮงพี่น้อง แต่ว่า ป๊าด ลมแหม ความหลังคาสิออก หนองบัวลำภูฝนดีคักพี่น้อง เสียงนกขึ้นไปเทิงภูไปหาไต่อึ่งอยู่นี่ เบิ่งทรง อึ่งไข่ก็ลงหลายคลิปเนาะ คลิปนี้ลงอึ่งบ่ไข่ ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ ไข่บ่ไข่เสี่ยงกินเบิดล่ะ <laughs> ยุงหลาย ลืมยากันยุงมานำเองว่ะ โอ้ คักขนาดพี่น้อง หอมใส่ใบมะขามอ่อน โอ้ แซ่บๆ พี่น้อง กระดูกมันบ่แข็งพร้อม อึ่งผู้น้อย ได้จั่งซี้ละมา โอ้ วางซ้อนบ่ได้เด้พี่น้อง <laughs> ถืกวางยาแล้วบางช่วง โอ้ แซ่บขนาด ยุงหลายมื้อนี่ มีแต่อึ่งเผาอย่างงี้พี่น้อง อึ่งเผาอ้อยต้อยเลย แซ่บ โอ้โห เครื่องหอมพี่น้อง บรรยากาศยามแลง ฝากพี่ฝากน้องคือเก่า เสียงกระดูกบ่ได้ยินมื้อนี้ กระดูกพลอยแฮง อึ่งน้อย รถขึ้นเขา ยินบ่พี่น้อง นี่จานวิบากทั้งนั้นเลยพุ่นน่ะ 10 คัน โธ่ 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 เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ วิวหลังเห็นบ่ เห็นบ่พุ่นน่ะ ลังเรื่อยเรื่อยเรื่อยไปเห็นบ่ เป็น 10 โอ้ย หลายๆ คลิปพี่น้องก็ว่า คือบ่กินน้ำแน่ เสี่ยงกินข้าวคือบ่กินน้ำ กินอยู่พี่น้อง แต่ว่าปิดคลิปจั่งกิน สู้ๆ คลิปนะ เอาคลิปนี้ก็กินให้เห็นแล้วเด้อ <laughs> ครับพี่น้อง มื้อนี้เสี่ยงกะฝากพี่น้องคือเก่า คันผู้ใดมัก ผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้แหน่พี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้เสี่ยงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นเมนูหยัง พ้อกันพี่น้อง พิเศษ พิเศษมื้ออื่น มื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ